สวัสดีครับ อันนี้เป็น รองเท้าฟุตซอลนะครับ เป็นรองเท้าฟุตซอลยี่ห้อหนึ่ง ผมยังไม่รู้เลยยี่ห้ออะไร ก็ลืมเหมือนกัน ว่าจะหาดูแล้วก็ยังไม่ได้หา อันนี้ก็ เราจะเอามาขายต่อครับ ในราคาที่ถือว่าถูก ถูกไหมอ่ะ 399ครับ รวมส่ง รองเท้าเนี่ยเป็นแบบ ดูหัวก่อน หัวนี่เป็นอย่างนี้ เป็นหนังกลับใช่ไหม เขาเรียกว่าหนังกลับใช่ไหมครับ สภาพยังดีอยู่ มือสองก็คือผมใส่เอง ผมใส่ได้ประมาณสักกี่วันนะ สักประมาณสัก เกือบ30วัน แต่ก็เว้นวันนะ ก็คือมาอยู่ที่ปัตตานีครับ ได้34วัน ผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์แล้ว แล้วก็ซื้อคู่นี้มาใส่เล่น นี่ครับ พื้นยังเต็มอยู่ 399 ครับ รวมส่งนะครับ สนใจ คอมเมนต์มานะครับ หรือ inbox มาที่ผมชอบเตะบอลนะครับ เพจผมชอบเตะบอลนะครับ แล้วก็ แคปรองเท้าคู่นี้มานะครับ อันนี้ผมใส่เอง สภาพยังดีอยู่ อันนี้คือผมใส่ไม่ถนัด ผมเป็นคนใส่รองเท้ายากอะนะ ยากมาก ก็ใส่ได้สักพักหนึ่งสักพัก เฮ้ย มัน ไม่ถนัดว่ะ แต่ก็ใส่ไปหลายนัดอยู่ มันก็จะมีตรงนี้ มีรอยเปื้อนหน่อยนึงตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังสีมันแบบ ไอ้นี่แสงมันอาจจะนี่ไม่ค่อยนี่นะ เนี่ย มันอาจจะดูเก่าๆหน่อย สีมันแบบ สีมัน ตกอะไรเงี้ย ตกใส่จากตรงนี้มันก็ไปเปื้อนตรงนี้ เพราะมันสีขาว เบอร์ก็จะเป็นเบอร์อยู่ตรงนี้ครับ นี่ เอ้ย เห็นไหมเนี่ย ผมอ่านให้ฟังแล้วกัน ถ้าเป็น US ก็เป็นเบอร์ 7 ครึ่ง 71/2 UK ก็ 7 FR ก็ 43 ก็คือเบอร์ 43 นะ Japan ก็ 280 ก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ ก็อีกข้างหนึ่งโอเคเหมือนกัน คือตัวผมเองก็ใส่ประมาณสัก 42.5 43 แล้วตอนนี้ นี่ก็ใส่ 43 นี่ สภาพยังดีอยู่เลยครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยว inbox มาทางเพจเที่ยวไม่เป็นครับ หรือคอมเมนต์มาที่นะครับใต้ YouTube ช่องเราก็ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นผ้านะครับ นี่เป็นหนัง ผมไม่แน่ใจว่าหนังอะไรแต่หนังดีแหละ ไม่ใช่หนังกากๆอ่ะ รุ่นอะไรไม่รู้แต่ว่าใช้ได้เลยครับ คือเว็บแรกที่ซื้อเลยเพราะว่านี่ด้วย มันเป็นหนังอย่างนี้ อันนี้ได้มาเป็นมือหนึ่งจากที่ใต้ หรือที่ ร้านรองเท้าฟุตซอลมาเลย เอาไปครับ 399 รวมส่งฟรีให้ ส่งฟรีเดี๋ยวแบบก็ไม่ได้ใส่กล่องแบบดีนะใส่เป็นถุงไอ้นี่ไป รองเท้าอาจจะแบนนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ประหยัดจะได้ ใครสนใจครับ inbox ได้นะครับผมสำหรับเพจเที่ยวไม่เป็น หรือช่อง YouTube ของเรา นี่เป็นรองเท้าฟุตซอลคู่หนึ่งที่เราจะขายเดี๋ยวมีอีกแต่อีกคู่หนึ่งอยู่ที่กรุงเทพ ไม่ใช่อีกคู่หรอกก็มีมากกว่าคู่นึงนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ขายสักที อันนี้เราจะขายจริงจังแล้ว ด่วนครับใครมาก่อนก็ได้ก่อน แล้วผมก็อาจจะลงรูปในเพจเลยอะไรด้วย